อ่ะขวาเลย
คอคอเอาขวาคอกัน
อึ๊บเออ
กัปตันทำไงครับ ไม่ขาหนีบกันไม่ขาหนีบกันอาขาอาขา
อาขาออกอาขากว้างเออขยมแล้วบิดลงเออ เดี๋ยวเราชื่ออะไรนะ
โบ๊ท
บิดน้องด้วยโบ๊ทบิดน้องด้วย
เอ้ยอย่านอนอย่างเดียวสิเอ้ยนอนอย่างเดียวเลย
โบ๊ทบิดน้องด้วยโบ๊ทใช้แรงด้วยเออใช้แรงด้วยบิดเอาน้องให้ลงเอาน้องให้ลง
กัปตัน
เออดีดีตันน้องอ้าขากว้างลูกอ้าขากว้าง
ไปยืนไปยืนกูไม่หลังหนู
อ้าขากว้างเออ เอาแล้ว
อย่าเตะอย่าเตะกัน
คว้าคออย่างเดียว
เลยบอกว่าใส่เรือ
กอดคอกอดคอกัน
เออ
นี่
บิด
คีบแทง
แทงได้นะแทงที่สีน้ำเงินนะลูกแทงที่สีน้ำเงินเออ
จีบหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ อย่าแทงแรงเอออย่าแทงแรง
แล้วไก่น่วมนี้ เอ้ยอย่าก้มเยอะดิเอ้ยยืดด้วยยืดด้วย กอดคอกอดคอ
คว้าคอลูกคว้าที่คอไต่ไล่แขนกดแขนแล้วไปคว้าคอ
เออนั่นแหละกอดคอกอดคอ
เออบิดบิดกันนะบิดกันบิดให้ลงเอาให้ลงตีเข่าบ้างลูกตีสีน้ำเงินดีได้ไหมเออ
ไอ้โบ๊ทจะทำน้องแรงนะ
กอดไว้เออนี่
ไม่ไอตอนบิดอะบิดได้เต็มที่เลยบิดลงอะบิดได้เต็มที่เลยเหวี่ยงกันได้เต็มที่เลยเออตันก็แข็งตัวไว้ดิแข็งแขนไว้แข็งตัวไว้
หนูจะเอาไปที่